แล้วทำไมหลวงตาถึงบอกว่าจะออกเสียงหรือไม่ออกเสียงมันถึงได้เหมือนกันล่ะคะ
ได้เหมือนกันออกเสียงก็คือ คนข้างๆหรือวิญญาณข้างหรือสัตว์ข้างๆมันได้ยิน ออกเสียงเนี่ยนะ ถ้าสวดในใจมันไม่ได้ยิน มันได้ยินเฉพาะพวกโลกวิญญาณ มันเหมือนกันอ่ะมันต่างกันตรงที่ สัตว์ไม่ได้ยิน อย่างพวก จิ้งจกตุ๊กแกหรือ แมลงสาบที่อยู่ในห้องเราหนูเหนืออะไรไม่ได้ยินนะ
แล้วตอนไหนควรจะสวดออกเสียงหรือตอนไหนควรจะสวดในใจคะ
เสียงออกเสียงก็คืออยู่คนเดียวไม่จำเป็นต้องออกเสียงก็ได้อยู่คนเดียวอ่ะ ถ้าอยู่กันหลายคนออกก็ได้ไม่ออกก็ได้แล้วแต่
แล้วแต่ความสบายใจของผู้สวด
ใช่ แล้วแต่ว่าเวลาสวดแล้วมันไปไหนหรือเปล่าอะไรเนี้ย เราต้องการให้มันอยู่นะต้องการให้จิตมันอยู่ เราจะเอาแบบไหนก็ได้ที่มันอยู่ ไม่ให้มันไปไหนอ่ะนะอย่างนั้นนะ ให้มันอยู่บ่อยๆอ่ะ สวดทุกครั้งให้มันอยู่ในบทสวด อยู่ในภาพอยู่ในพระอยู่ในบทสวด อยู่ตรงเนี้ย โน้นน่ะถ้ามันอยู่แล้วมันจะเห็นผลโน้นน่ะ ตอนที่มันอยู่นั่นน่ะ